คลังสินค้าของเรามีความกว้างขวางสะอาดทุกตารางนิ้วเพื่อให้สินค้าเตรียมพร้อมสำหรับขึ้นตู้รถคอนเทนเนอร์ มีการจัดเรียงสินค้าเป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย และเตรียมจัดส่งมายังบริษัท ZHULIAN ประเทศไทย พร้อมกระจายสินค้าส่งถึงมือสมาชิกและลูกค้าทั่วประเทศ รวมไปถึง ZHULIAN เน็ตเวิร์กแคนโบเดีย ZHULIAN มุ่งมั่นในการดำเนินงานอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมลดผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจเน้นย้ำเรื่องของการบำบัดอากาศและน้ำเสียดังนี้ระบบบำบัดอากาศเสีย หนึ่ง ก๊าซที่ปนเปื้อนจะเข้าสู่ส่วนล่างของเครื่องกรอง สอง ก๊าซลอยขึ้นผ่านลูกมีเดียโดยจะมีน้ำถูกพ่นลงมาจากด้านบน สาม มลพิษจากก๊าซจะจับตัวกลายเป็นหยดน้ำ สี่ ก๊าซลอยผ่านเครื่องกำจัดละอองฝอยเพื่อดักจับมลพิษอีกครั้ง ห้า ก๊าซที่สะอาดจะถูกปล่อยออกจากเครื่องกรองระบบบำบัดน้ำเสียขั้นแรกการกรองหยาบน้ำที่ใช้ภายในโรงงานจะถูกส่งมายังบ่อพักน้ำผ่านการกรองที่มีลักษณะเหมือนตะแกรงเพื่อจะแยกขยะที่มีขนาดใหญ่ขั้นตอนที่สองบ่อบำบัดสารเคมีปรับสภาพ พี เอช น้ำเร่งให้เกิดการตกตะกอนและจับตัวเป็นก้อนของสิ่งปนเปื้อนในน้ำขั้นตอนที่สามบ่อบำบัดทางชีวภาพน้ำจะถูกส่งไปยังบ่อบำบัดทางชีวภาพเพื่อดูค่า บี โอ ดี ขั้นตอนที่สี่ถังดักตะกอนน้ำที่ผ่านการบำบัดจากบ่อเดิมเติมอากาศจะถูกส่งมายังถังดักตะกอนเพื่อลดการไหลของน้ำให้ตะกอนตกลงสู่ก้นถังตะกอนส่วนเกินจะถูกแยกออกมารวมกันเพื่อบีบอัดแล้วนำไปทิ้งเป็นขยะ หลังจากผ่านถังดักตะกอนแล้วเราจะได้น้ำที่ผ่านการบำบัดเรียบร้อยพร้อมสำหรับปล่อยออกสู่ภายนอกหรือหมุนเวียนไปใช้งานในส่วนอื่นๆต่อไป และนี่คือความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร ZHULIAN ทั้งสามโรงงานมาเลเซียมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ยืนหนึ่งในความมั่นคง มาตรฐานในคุณภาพของผลิตภัณฑ์สูงสุด มีธรรมาภิบาลต่อการรับผิดชอบผู้บริโภค ด้วยความสะอาดและความปลอดภัย ทั้งนี้ยังได้รับการรับประกันโดยสถาบันชั้นนำมากมาย ด้วยชื่อเสียงในนามของบริษัทมหาชน เชื่อใจ เชื่อถือ และเชื่อมั่นใน ZHULIAN